Mm. Mm.
โอเคผมก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้มาอยู่กับช่อง Toeygollics นะครับทุกคนครับวันนี้เราอยู่ใน
The enemy land here, bro.
เกม Call of Duty Warzone สองจุดศูนย์ นะ
Oh, on you, okay.
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่งเพื่อน
Coming, coming.
เขามีเขามีโอเค
Okay, it's clear.
Let's go
Nothing.
ปืนอะไรไม่มีเลยอ่ะเฮ้ยปืนไปไหนใครที่เพิ่งเข้ามาดูช่องผมคนแรกนะครับก็เอ้ยหมายถึงแบบคนที่เข้ามาดูตอนแรกนะก็ฝากกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับช่วงนี้เป็นคนวัยรุ่นหาผู้ติดตามนะทุกคน <coughs> ผมทำคลิปทุกวันนะครับผมรักคนดูนะ <coughs> ก็ตามนั้นเลยนะทุกคนปืนอะไรอ่ะโอ้ปืนไกล <coughs> โอเคได้ปืนนี้เหรอโอ้ย sniper ว่ะเล่น snipe ดีกว่านะทุกคนโอเคมันจะมีตัวหรือเปล่าตัวนะมีตัวนะครับเมื่อกี้โดนไปหนึ่งน่าจะเจ็บพอ สมควร ครับ
Where is he?
Go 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 my friend
Okay, I'm, I'm following. Okay, I'm good. Let's go.
Let's go bro ล้มหนึ่งไปนะครับลุยนะครับ
Where is he?
Go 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 my friend go go go
He's done, he's done, he's done. No, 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 no. He's running.
ตายไปดิ
No.
ล้มหนึ่ง Good good my friend
He's running, man. Oh shit. I can, I can handle. He's down, he's down. On me, on me, on me. Oh hell no. Help me, help me. Kill him, kill him, kill him.
ไอ้เหี้ยคน
Yo, kill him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 .
ไปไปไป Go go my friend
Dead dead dead.
โอเคโอเค โอเคโอเคโอเค
Okay, thanks. I need plate, I need plate. You have plate? Can you drop some plate? Okay. It's, it's...
Namatay, delete ko. Bo. Ings.
Oh, enemy is still here, bro. Yo, kids.
โอเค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 
Yay, kalon.
<coughs>
It's easy. Easy.
เฮ้ยเพื่อนดังอะไรอ่ะมีตัวเหรอ
Oh no. Two people. Oh shoot. Oh no no no.
เฮ้ยบ่นอะไรมันอ่ะ
<laughs> He's inside the room. What the fuck?
เฮ้ย <coughs>
Oh no no. Kill kill kill. Bro, let's go let's go.
Low low.
โอเคเพื่อน
Oh, that boy.
โอ้โหไม่ทันนะครับทุกคน เพื่อนเกิดแล้วนะครับ เฮ้ยเพื่อนไอ้เหี้ยนี่ดังอะไรอ่ะ ขอปิดเสียงไอ้นี่ก่อนนะ ดังเกิน อ๋อ
Oh, stick ah. Oh, slide.
ล้ม
Na.
ตาย อ้ายยุ่งมากทุกคนตรงนี้โหศพเยอะจริงนะ ตาย
Live.
โห เฮ้ยผมฆ่าไปหลายศพแล้วนะทุกคนเมื่อกี้อาจอาจจะไม่ได้พากนะครับเพราะว่าโอ้โห ยุ่งคนเยอะจริงๆนะครับ โอเคได้นี่นะ มีตัวนะ เจ็บ เจ็บ เราเนี่ยเจ็บ
โอ้ back back แบบหืม
โดดดิรอเฮียอะไรโดดดิทุกคน รออะไรอ่ะไปหนีดิโอ้โหจะอยู่ทำไมครับหนีดิครับ หนีดิโอ้โหไม่ไหวนะครับคนมันเยอะเกินมันรุมเรานะทุกคน ไหนอะ อยู่ไหนอะ หนีก่อนไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว คนเยอะเกิน ไม่ไหวนะ เฮ้ยเกือบตาย เกือบไม่รอด โอเคขอซื้อปืนก่อน เจ็บ ไปหาเพื่อนดีกว่านะ โอ้โห ไม่น่ายิงเลย ตายไปรอด ก็ตึงเกินทุกคน ตึงอะไรขนาดนั้น ตึงไม่พักเลยอ่ะพี่แก เกมนี้แม่งตึงจัดเลยนะทุกคน เออ ตึงเหมือนหน้า โอเค ได้ของครบแล้วนะครับ
Enemy soldier incoming.
โห ไม่มีกระสุน ไม่มี กระสุนลูกซองนะครับ
You're losing ground.
เกือบไม่รอดทุกคนเมื่อกี้ เออ ดีนะเราเกิดใหม่ได้นะครับ อยากได้กระสุนสไนอ่ะ อยากได้กระสุนลูกซอง มีตัวลงนะ เพื่อนยิงกัน เพื่อนยิงกันอยู่นะครับ
Head to the safe zone now.
มาเลยเพื่อน เรามาแล้ว
Be advised, enemies deployed a buy station.
โอเค โห กระสุนเต็มเลยอะ นี่ดิ ของดี รอดจนได้นะครับทุกคน นึกว่าผมจะไม่รอดแล้วนะเมื่อกี้ โอ้โห โอเค ของเยอะ ขอซื้อของหน่อยแล้วกัน ไม่ใช่ซื้อของดิ เอาของ เออ ไม่มีเกาะเลย อยากได้เกาะ อยากได้เกาะเหลืองนะ เอาจริง ถ้าเอาจริงอะ ถ้าเลือกได้ก็อยากได้เกาะเหลือง โอเค ตอนนี้ของก็น่าจะได้แล้วนะครับ ได้ที่แล้วนะ โดน โดน อืม
Don't make this a habit, yeah?
เจ็บ ไปดีกว่านะครับ ไม่งั้นไม่ได้นะ เออ ต้องรีบไปนะครับ ตอนนี้เพื่อนเราวิ่งไปทางนี้นะครับทุกคน อ้ายทุกคนลุ้นเหมือนผมปะเออ ลุ้นมากเลยอะ โอเค มีของอยู่นะ มีของมีอะไรอยู่ โอเค อาร์คดิ้งมากเลยทุกคน ผมว่าผมชอบกว่า เอ็ม โฟร์ แล้วว่ะ บุกเลย ไม่มีตัวหรอก
Get to the new safe zone. Hostile dropping into the area. Watch the skies.
โห เพื่อนตายกันเต็มเลยอะทุกคน
Supply crates are restocked. Advise you load up now.
เงินที่ชุบเพื่อนก็ไม่น่าได้นะ โหเต็ม เพื่อนล้มนะ โอเคช่วยได้อยู่ หนีดีกว่านะครับ เฮ้ย ไม่รอดนะ
Enemy dropping into the A O. Hostile mortar strike incoming. Gas is inbound.
ผมว่าผมไม่รอดแน่เลยทุกคน เกาะโมดิก
Hostile U A V in the sector. Advise you move to the safe zone now.
ไม่ได้อะทุกคน คือเราจะหนีทางไหนอะ
You're all that is left. Get it done.
มีคนอยู่บนหัวนะครับ
Be advised, there is an enemy squad hunting for you. Hostile U A V active.
มันมากันเป็นตี้อะทุกคน ตายหนึ่ง โอ้โห โอเคครับทุกคน ผมยื้อได้แค่เท่านี้ โอ้โห แม่ง เออ เยอะจริงนะครับ ได้ที่เท่าไหร่ ที่แปดนะครับ โอเคนะครับ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ สำหรับนี้ผมขอลาไปก่อนนะ เฮ้ย ตึงจัดเลยทุกคน โอเคนะครับ บ๊ายบายนะ บ๊ายบาย